ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่อง 5 อันดับราศีดวงดีในเดือนพฤษภาคมค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะค่ะ 5 อันดับราศีดวงดีเดือนพฤษภาคมสำหรับ 5 อันดับราศีดวงดีเดือนพฤษภาคมได้แก่ ราศีพฤษภนอกจากจะรับอานิสงส์ดาวพฤหัสที่ย้ายเข้ามาเมื่อวันที่ 30 เมษายน ยังเป็นราศีที่มีข่าวดีจังหวะอื่นๆเข้ามาต่อเนื่อง ได้รับการช่วยเหลือที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงาน บางคนเริ่มต้นงานใหม่ มีโอกาสในเรื่องของการขยับขยายงานที่เครียดจะคลี่คลาย มีคนช่วยจัดการทำให้ราบรื่นและพาราศีพฤษภสู่ความสำเร็จดังนั้น เรื่องงานดวงดีแบบนี้จัดเต็มเลยทีเดียว ขณะที่ความรักก็ดีไม่แพ้กัน ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาปลายเดือนพฤษภาคม ทุกอย่างจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น คืนดีกัน หรือคนโสดจุดเริ่มต้นรักใหม่ที่ดี การเงินมีทั้งดีและเสียควบคู่กันไป เพราะเป็นราศีที่มีรายจ่ายเยอะ กระเป๋ารั่ว หรือทำทรัพย์สินตกหล่นสูญหาย จะเดินทางไปไหนมาไหนต้องระวัง แต่รายได้ก็หาได้มากขึ้น มีรายได้พิเศษ มีเงิน มีโอกาส รวมถึงมีโชคลาภให้ลุ้น ราศีพิจิก มีข่าวดีหลายเรื่อง เรื่องแรกคือการเงินหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีโอกาส มีเงิน มีรายได้พิเศษ มีเข้ามามากยิ่งขึ้น ทำให้การเงินมีโอกาสไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่โชคลาภ แต่เป็นน้ำพักน้ำแรง หรือเงินที่คุณรอคอยอยู่ การงานได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่ มีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานที่มากขึ้น สัญญาหุ้นส่วนจะส่งผลดี หากอาชีพเกี่ยวกับสัญญาปิดการขายจะข่าวดีเพียบ หรือจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ก็เป็นจังหวะที่ดี ความรักใครที่ก่อนหน้านี้รู้สึกเงียบเหงา ก็จะมีข่าวดี เสน่ห์แรงมากเป็นพิเศษ มีโอกาสเจอคนที่ใช่ที่เหมาะ คนที่มีคู่มั่นหมาย มีครอบครัว อยากมีลูก ก็อาจจะมีเตือนภายในบ้านวุ่นวาย บุตรบริวาร หรือมีเรื่องต้องซ่อมแซม ต้องเอาใจใส่ให้มากเป็นพิเศษในเดือนนี้ ราศีกรกฎ ข่าวดีเป็นราศีดวงดี รอบด้าน ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก เรื่องการเงินมาแรงสุด เรื่องโชคลาภในเดือนพฤษภาคม ขอสัก 16 พฤษภาคมเป็นต้นไป เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้ การเสี่ยงโชค เกิดกำไร เกิดผลตอบแทนที่ดี ดังนั้นใครที่มีเรื่องติดขัดกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ การงานมีตัวช่วยที่ดีเข้ามา ปัญหาคลี่คลาย พบทางออก หุ้นส่วนหรือลูกค้ารายใหม่ๆเข้ามา ทำให้งานสำเร็จราบรื่นมากขึ้น ความรัก ดวงดาวสุขสว่างสดใส คนโสดมีเสน่ห์เป็นพิเศษ มีเซอร์ไพรส์เรื่องของความรักอาจสละโสดปุบปับ ราศีเมษ เด่นเรื่องของการเงิน มีช่องทางรายได้หลากหลายช่องทาง ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว การเงินคึกคัก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และเป็นราศียังมีลุ้นโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วย เรื่องของการทำงาน ก็สบายใจหายห่วงได้ อะไรที่เป็นอุปสรรคก็จะคลี่คลาย นอกจากนี้ดวงเด่นเรื่องการเจรจา เน้นการขายติดต่อพูดคุย จะมีความสำเร็จ ส่วนความรักดวงดาวส่งผลดี ราบรื่น คนมีคู่ คู่จะนำโชคเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามา ราศีกุม การงานจะมีข่าวดีเข้ามา โดยเฉพาะงานทางไกลต่างประเทศ หรือถ้าจะหาหุ้นส่วน จังหวะดวงดาวส่งผลดี งานประจำเปลี่ยนแปลงดี ขณะเรื่องการเงินมีโชคเข้ามา ได้อะไรฟุกฟุกไม่คาดฝัน หรืออาจจะมีโชคในลักษณะอสังหาริมทรัพย์ เตือนเรื่องของความรัก โดยเฉพาะปัญหาจากอดีต เช่น คนรักเก่าอาจจะทำให้เกิดประเด็นเข้ามา อยู่ๆก็ติดต่อมา หรือใครที่ต้องการสานต่อรักครั้งใหม่ อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจให้เครียด และเตือนสุขภาพ อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย และโรคที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อ ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้ มีราศีของคุณบ้างหรือไม่ อาจเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจ คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมาเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ